สวัสดีครับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองแปนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายสุรปรีชา บุญแสนยศครับเกษียณอายุมาแล้วครับไปท่องเที่ยวหาประสบการณ์ปีนี้อายุเขา 64 ปีแล้ว มีความพร้อมอย่างหลายนะครับที่ซอยพี่น้องบ้านเฮาในการพัฒนาเทศบาลตำบลหนองแปนของเฮาให้เจริญรุ่งเรือง มีความพร้อมทั้งกำลังกายครับผมแข็งแรงดี มันสมองก็ยังเฉียบแหลมอยู่ นโยบายชัดเจนครับ พัฒนาเทศบาลตำบลหนองแปนของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองครบทุกๆด้านเลย วัยรุ่น 60 ขวบไปซอยพี่น้องเทศบาลตำบลหนองแปนกัน